สวัสดีครับพี่น้องเกษตรทางเลือกทุกท่าน ช่วงสองสามวันนี้ทางเหนือก็มีฝนตกมาหลายพื้นที่นะครับ ท่านที่วางแผนไว้ ว่าจะทำสาร ต้อง ปรับเปลี่ยนแผนแน่นอนนะครับ เพราะไนโตรเจน เริ่มมา ท่านที่วางแผนสะสมอาหาร มาแล้วก็ต้องดูอาการให้ดีนะครับ ฝนตกแดดออกฝนตกแดดออก ใบพุ่งแน่นอนนะครับ สำหรับผมวันนี้ก็ยังจะส่งของตามปกติครับแล้วก็จะมี ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่ทางเกษตรทางเลือกของเราได้ คิด สูตรใหม่นะครับคือตัวนี้คือเป็นตัวช่วยผสมเกสรก่อนบาน ช่วยแปลงเพศดอกนะครับ ตัวช่วยใหม่นะครับ เดี๋ยวติดตาม ได้นะครับในเพจเกษตรทางเลือกนะครับ สวัสดีครับ นี่นะครับตัว ผสมเกสรตัวช่วยแปลงแปลงเพศดอกนะครับ เดี๋ยวดูค่าตั้งค่านะครับ นี่ครับ ตัวนี้ใช้น้อยนะครับ ใช้แค่ห้าสิบซีซีต่อน้ำสองลิตรนะครับพ่นก่อนดอกบาน ชัวร์ชัดเจนแรงแน่นอนนะครับ